อยากรู้ไหม รถแทรกเตอร์ YTO CHAMP แต่ละรุ่นต่างกันอย่างไร วันนี้จะพาไปดูทีละรุ่นแบบชัดๆ ไม่ต้องเดา แกร่งทรงพลัง ประสิทธิภาพการทำงานเกินคุ้มกับ MF 504X ขนาด 50 แรงม้า ที่มาพร้อมกับเกียร์ Synchromesh 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง มีล้อยางหน้าขนาดใหญ่ 8.3 ขอบ 20 และยางหลัง 13.6 ขอบ 28 เพิ่มแรงยึดเกาะ ขับนุ่ม มั่นใจ ลุยงานหนัก ทำงานคุ้มค่า ด้วยรุ่น NMF 554 ขนาด 55 แรงม้า มีล้อยางหน้าขนาดใหญ่ 9.5 ขอบ 20 และยางหลัง 14.9 ขอบ 28 ทรงตัวดี น้ำหนักตัวรถ 2,760 กิโลกรัม ที่เหมาะกับงานไถทุกสภาพดิน คุ้มพลังแกร่ง แรงทะลุขีดจำกัดกับรุ่น NF 704 ขนาด 70 แรงม้า ที่ 2,200 รอบต่อนาที ที่มาพร้อมกับเกียร์ Synchromesh 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง มีล้อยางที่ใหญ่ ทรงตัวดี น้ำหนักตัวรถถึง 2,970 กิโลกรัม รับงานหนักได้สบาย พลังแรงเต็มพิกัดลุยงานไร่แบบมืออาชีพกับรุ่น NLX 904 ขนาด 90 แรงม้า พร้อมระบบ Quick Lifting เพิ่มความสะดวกในการวางอุปกรณ์ น้ำหนักตัวรถ 2,970 กิโลกรัม ช่วยให้ไถแน่น ไม่ส่าย ไม่ต้องถ่วงเพิ่มให้เสียเวลา ใช้งานได้จริงทุกพื้นที่ เครื่องแรงทนทานลุยได้ทุกสภาพพื้นที่ด้วยรุ่น NLX 1054 ขนาด 105 แรงม้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบ Turbo Intercooler Direct Injection ยางหน้าขนาดใหญ่ 14.9 ขอบ 24 ยางหลัง 18.4 ขอบ 34 นิ้ว ทรงตัวดี น้ำหนักรถ 3,850 กิโลกรัม เกาะพื้นดี งานใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่ ชอบคันไหนอยากได้ไว้ใช้งานสอบถามได้นะคะ เราพร้อมช่วยคุณเลือกคันที่ใช่สำหรับคุณ